ส่งงานครับ Accord Gen แปด เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ล้อเดิมโรงงานขอบสิบเจ็ดนะฮะ คันนี้จูนแก๊สนะฮะ นี่นะฮะ เป็นแก๊สระบบ หัวฉีดนะ ยี่ห้อ AEB นะครับ นี่นะฮะ อ่ะ ก็จะ เละๆหน่อยนะฮะ กว่าจะหาสายแก๊สเจอ เกือบครึ่งชั่วโมง ไม่รู้จะซ่อนอะไรให้มัน หาไม่เจอขนาดนั้น นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ คันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับ เคยจัดโปรใหญ่ไปแล้วนะ ก็ remap กล่องหลักไปด้วยนะครับตั้งวาล์วด้วยนะฮะ โปร ห้าพัน นะครับ วันนี้มาเพิ่ม จูนแก๊สนะฮะ ติดใจนะครับ <laughs> ขอบคุณนะฮะ ติดใจ จูน remap ไปนะครับ มาเพิ่มจูนแก๊สต่อ นะฮะ ก็ จูนเสร็จแล้วครับ เก็บค่าทีดีส่วนของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวตัดส่วนผสม น้ำมันแก๊สแล้วก็อากาศนะฮะ ก็ ไม่มโนแน่นอนนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จนะครับ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะฮะ แก๊สผมจูนให้ทุกโหลดนะ ตั้งแต่ idle เดินเบาแบบนี้ใส่เกียร์โหลดใส่เกียร์โหลดเปิดแอร์ นะครับ โหลดต่ำนะฮะ โหลดกลางยัน คันเร่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แก๊สจูนได้ละเอียด มากนะครับ ถ้าเป็น AEB Energy Reform แบบนี้เลยครับ ตารางจูนเหมือนจูนกล่องทุกอย่างเลยนะครับ เอ ซี เอ จี หรือ Versus หรือยี่ห้ออื่นๆ จะเป็นเทียบกราฟนะฮะ เอาตรงๆว่า ไม่ละเอียดนะครับ ตัวนี้ละเอียดกว่าเยอะนะฮะ โอเค มา อันนี้แก๊สนะ เนี่ย แก๊สก็ซิ่งได้ นะครับ ลิตรสิบสามบาท สิบสี่บาท แล้วแต่พื้นที่นะฮะ ผมก็มาใช้แก๊สแล้วนะครับ เดี๋ยววันพุธ เอ้ย วันพฤหัสนี้ผมจะเอารถตัวเองเนี่ย ไปขึ้น dyno แล้ว นะ เพราะผมอยากรู้ นะครับ ผมเป็นรถผมเป็น Accord เหมือนกัน Gen แปด เครื่อง สองพัน นะฮะ น้ำมันหลักจูน อี แปดห้า ไว้นะครับ แล้วก็มาเพิ่มแก๊สได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว นะฮะ แล้วมีความรู้สึกว่าแก๊สมันลื่นกว่า ก็เลยอยากรู้นะฮะ เดี๋ยววันพฤหัสจะไปขึ้น dyno แล้ว โอเค มา speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ อันนี้แก๊สนะ ไม่ใช่น้ำมันนะฮะ ไป เครื่อง สองจุดสี่ นะ เมื่อกี้ล้อมันฟรีนะ เอาดิ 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 เครื่องไม่ค้างด้วยนะฮะ ของเดิมมา เดินเบาหนา นะครับ นอกนั้นบางหมดเลย ก็เข้าใจนะครับว่าแก๊สอะ ใครๆจูนแล้วก็อยากให้มัน ประหยัด คือค่าตัวต่อลิตรมันก็ถูกอยู่แล้ว ยังจะจูนกันให้นั่นอีก มันถึงได้เกิดวาล์วยันถึงอะไรกันถึงอย่างนั้นนะครับ นะ ก็ผมจูนรถมาสามปีกว่า ผมเห็นพวก ที่จูนแก๊สมากันดีโอ้โห เออ น่าปวดหัวแทน ยิ่งระบบใหม่ก็ดีหน่อย โอ บี ดี นะฮะ ก็ดีหน่อย ถ้ารถประจูนแล้วอะไรแล้ว มันก็เทียบ เทียบเท่าน้ำมัน แต่ก็ยังไม่เนียนเท่าน้ำมันอยู่ดีนะ อ่ะ แต่ถ้าเป็นระบบหัวฉีดรุ่นเก่าๆที่ไม่ใช่ โอ บี ดี เดี๋ยวโห เอาเถอะครับ แข่งกันประหยัด โลไม่ถึงบาทเอาเลยครับ ก็ขยันตั้งวาล์วกันแล้วกันนะฮะ โอเค ก็พีจูนะครับ จูนแก๊สคันละ สองพัน บาทนะครับ จูน real time แบบนี้นะ วิ่งจูนถนนนะครับ จับ เอ เอฟ นะฮะ ไม่ใช่เบิ้ลอยู่กับที่ ไม่ได้ตั้ง auto จูนนะฮะ แล้วก็พีจูนหน้าอูอยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียว service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ แล้วก็มีจูนนอกสถานที่นะครับ แก๊สผมก็รับจูนนอกสถานที่นะ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P จูน REMAP Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ทั้งสามช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเคก็ส่งงานครับ สำหรับ Accord Gen แปด สองจุดสี่ นะครับ ลูกค้าเก่านะฮะ มาจัดแก๊สเพิ่มนะครับ จูนแก๊ส real time ยี่ห้อ เอ อี บี นะฮะ โอเค ขอบคุณครับ